CNN
อืมอืม
นะครับสำนักข่าว CNN ก็ได้รายงานนะครับว่าผู้อำนวยการบริหารโครงการไลโก้หรือว่า Laser Interferometer สังเกตการคลื่นความโน้มถ่วง เขาได้ออกมายืนยันเมื่อวานนี้นะครับตรงกับเวลาบ้านเราก็ตอนกลางคืนว่าได้พบคลื่นความโน้มถ่วงหรือว่าคลื่นที่ทำให้เกิด การกระเพื่อมของปริภูมิเวลานี่ อันนี้คุณธีระสนใจเลยนะฮะ ซึ่งอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้คาดการเอาไว้ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปตั้งแต่ปีคศ 1915 นะฮะก็ 101 ปีมาแล้วนะฮะเพราะนี่ 2016 โอ้โห 101 ปีมาแล้วนะครับคลื่นความโน้มถ่วงก็คือคลื่นที่ ปลดปล่อยออกมาเมื่อวัตถุที่มีมวลมากเคลื่อนที่ด้วยความเร่งสูงหรือว่ามีกิจกรรมรุนแรงในอวกาศอย่างเช่นพวกดาวนิวตรอนคู่หรือว่าหลุมดำคู่โคจรมานะโคจรมาครบรอบกันหรือว่าพวกซุปเปอร์โนวาหรือว่าพวกรังสีแกมมาที่ระเบิดในอวกาศอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตามทฤษฎีแล้วปรากฏการณ์พวกนี้จะทำให้เกิดคลื่นความโน้มถ่วงแผ่ออกไปในอวกาศนี่ครับ
อืม อืมแหมมันฟังดูมันก็ เราก็เข้าใจยากนะ
เอาเป็นว่า ไม่รู้เราเข้าใจยากคือแต่ผมเนี่ยไม่เข้าใจเลยดีกว่า
<laughs> ไม่เข้าใจเลย
เอางี้ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ที่เขาเข้าใจนะครับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะ
ครับ ครับ โอเคครับ
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์เจษฎาสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคงต้องขอความรู้ความเข้าใจให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงการค้นพบของทางไลโก้
ครับ
เมื่อวานนี้ครับว่ามัน คือความหมายหรือว่ามันเป็นรายละเอียดยังไงฮะ
เอาให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ
ครับ
แล้วก็คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแต่เมืองนอกเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วบอกได้เลยว่าทีมวิจัยทีมนี้ต้องได้ Nobel Prize ในอนาคตแน่ๆ
โอ้โหเหรอฮะขนาดนั้นเลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยฮะมันเป็นความครับผม
อ๋อ
คืออย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่าจริงๆเป็นการค้นพบที่มาจากทฤษฎีของไอน์สไตน์ซึ่งคิดไว้ตั้งแต่100
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ
โอ้โห ฮะ
แล้วทฤษฎีของสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยก็มีหลายอย่างที่มันก็แปลกๆที่เราก็เกินคาดตั้งแต่100 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่ามันเหลือแค่บทสุดท้ายบทนี้เรื่องของคลื่นความโน้มถ่วงที่มันหาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมไม่ได้นะฮะมันมีแต่ทฤษฎีมันมีแต่การวิเคราะห์ไว้ขนาดไอน์สไตน์เองยังบอกเลยว่าสงสัยในช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ยคงไม่มีทางตรวจวัดสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ได้แต่สุดท้ายเราได้ ทางด้านที่อเมริกาที่ไลโก้ทำได้สำเร็จแล้วก็แถลงข่าวไปเมื่อวานครับ
ก็ไปเจออะไรครับอาจารย์ก็ถึงสรุปว่าค้นพบแล้วเจอแล้วก็ไปเจออะไรครับ
คือสิ่งที่ต้องคิดอย่างนี้ก่อนครับเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยเราคิดว่าอวกาศก็คือที่เวิ้งว้างทั่วไปเหมือนมีดาวอะไรลอยลอยลอยอยู่ครับ
ครับ ไม่มีแรงโน้มถ่วง
แต่ทฤษฎี ในแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้ว่ามีมานานแล้วแต่คนถามว่าแรงโน้มถ่วงเกิดจากอะไรทำไมดาวต่างๆถึงดูดเข้าหากันได้ทำไมโลกถึงโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ได้มันไม่มีคำตอบชัดเจนจนกระทั่งมีทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยบอกว่าโลกบอกว่าอวกาศเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับที่เวิ้งว้างอย่างพวกนั้นมันเป็นเรื่องของเวลาและสถานที่อยู่ร่วมกันเขาเรียก
เออ
space and time นะครับ
อืม
เวลาและสถานที่อยู่ร่วมกันจินตนาการว่าจากเมื่อก่อนเราคิดว่ามันเป็นแค่ดาวลอยๆอยู่เนี่ยตอนนี้ลองมองใหม่เหมือนกับเตียงนอนเราก็ได้ที่แบบนุ่มๆหน่อยเนี่ย
ครับ
เอาดาวสักดวงหนึ่งอย่างดวงอาทิตย์เนี่ยวางไว้มันก็จะเป็นบุ๋มลงไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ก็จะบุ๋มไปถ้าเราเอาโลกไปวางใกล้ๆโลกก็บุ๋มแล้วก็โลกก็จะค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าหาดวงอาทิตย์ของเราเพราะมันเป็นที่ที่บุ๋มลงไป
เออ
อ่าครับ
มันเหมือนอวกาศเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นเวลาและสถานที่อยู่ด้วยกันแล้วนี่เป็นตัวที่อธิบายให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยแรงโน้มถ่วงที่เราคุ้นเคยกันมาเนี่ยจริงๆอธิบายด้วยสูตรทฤษฎีตรงนี้ได้ปัญหาคือมันไม่สามารถจะตรวจวัดได้นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเรื่องที่มันซับซ้อนไปคือเรื่องของคลื่นความโน้มถ่วง คลื่นความโน้มถ่วงเหมือนกับว่าถ้าเรานึกภาพเรามีอ่างน้ำแล้วเราโยนหินลงไปอันเนี่ยเราจะเห็นเหมือนริ้วๆที่ออกมาเป็นวงๆๆไปเรื่อยๆมันกระเพื่อมภาษาอังกฤษเขาบอกเป็นอย่างนี้เลยมันเหมือนผ้าที่กำลังกระเพื่อมอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อืม มันกระเพื่อมอืม อืมอืม
อันนี้ก็ทำนายไว้ในทฤษฎีของสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แต่ว่าเราไม่สามารถตรวจวัดเป็นค่าที่เป็นรูปธรรมได้เคยมีคนพยายามวัดทางอ้อมเหมือนกันและด้วยสมการหลายอย่างก็พอจะบอกได้แต่ว่ารูปธรรมไม่มีจนกระทั่งเขาคิดไอ้เครื่องยนต์ไอ้เครื่องไลโก้ที่ว่าซึ่งจริงๆคิดมาเป็น50ปีแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็ตัวใหญ่มากตัว4
ครับ
กิโลเมตรเป็นความยาวประมาณ4 กิโลเมตรแล้วก็มี2เครื่องอยู่ที่อเมริกาแล้วผลทั้ง2เครื่องออกมาวัดตรงกันว่าสามารถวัดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มีหลุมดำ2อันหลุมดำคู่เนี่ยครับเคลื่อนที่เข้ามาชนกันและรวมเป็นหลุมดำใหม่การชนกันนั้นมันแรงมหาศาลมากๆแล้วมันก็เกิดขึ้นไอ้เป็นเลี้ยวๆเนี่ยออกมาจากไกลมากเลยนะครับคือ 1,300 ล้านปีแสงจากโลกเราแต่เลี้ยวที่ว่าเนี่ยเคลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโลกเราเจ้าเครื่องไลโก้มันจับได้ก็เลยเป็นหลักฐานครั้งแรกครับว่าคลื่นความโน้มถ่วงมีอยู่จริงครับ
อืมอืม อ๋อสองหลุมดำนี่มาเจอกันมารวมกันมาชนกันแล้วก็เกิดคลื่นเหมือนกับที่เราโยนหินลงไปในน้ำใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไอ้คลื่นเนี่ยมันมาให้เราตรวจจับได้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะแล้ว
มันเป็นความโชคดีมากๆที่เราสร้างเครื่องนี้สำเร็จแล้วก็เพิ่งปรับปรุงเครื่องเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 1,300 ล้านปีก่อนในอดีตนะครับ <laughs> แล้วคลื่นเพิ่งเดินทางมาถึงโลกเราในวันนี้
เออเออแล้ว
อืม
ครับ
พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย มันทำให้เอาองค์ความรู้นี้มาปรับใช้หรือว่าทำให้เราต่อยอดอะไรยังไงได้บ้างฮะ
ครับที่เกริ่นว่ามันเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นมากจนอาจจะได้ Nobel Prize เลยเพราะว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับโลกอวกาศและวิธีการที่เราศึกษาอวกาศโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ในอดีตเนี่ยเราศึกษาอวกาศเนี่ยก็คือเราต้องใช้แสงเป็นหลักเช่นเราส่องกล้องโทรทัศน์แล้วก็ดูว่ามีแสงของดาวดวงไหนกาแล็กซี่ไหนซูเปอร์โนวาเกิดขึ้นที่ไหนบ้างครับขีดจำกัดเราอยู่แค่เรื่องของแสง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นวิทยุเราเริ่มมีจานโทรทัศน์ที่เป็นคลื่นลักษณะของการรับคลื่นวิทยุจากต่างดาวเนี่ยครับแล้วก็ศึกษาได้แต่มันก็มีจุดจำกัดอยู่แค่นั้นแต่ตอนนี้ถ้าเรายืนยันว่าคลื่นความโน้มถ่วงมีอยู่จริงต่อไปสถานีอย่างไลโก้เนี่ยจะถูกสร้างเพิ่มขึ้นไลโก้ที่เรารู้สึกว่ามันอลังการยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นต่อไปมันจะยิ่งแม่นยำกว่านี้ดีกว่านี้หรือแม้กระทั่งไปสร้างอย่างเงี้ยในอวกาศ
อืม
ต่อไปเราจะสามารถวัดหรือว่าสามารถตรวจสอบสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอวกาศได้ทั่วอวกาศมากขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นคำถามที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นว่าหลุมดำมีอยู่จริงไหมซึ่งเมื่อก่อนมีแค่ทฤษฎีวันนี้เรามีหลักฐานเรียบร้อยแล้วว่าหลุมดำอยู่จริงเพราะมันเกิดการชนกันแล้วก็วัดขึ้นจากมันได้ต่อไปเราจะตอบคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นเช่นซูเปอร์โนวาคืออะไรกันแน่ดาวนิวตรอนคืออะไรกันแน่แม้กระทั่งคำถามที่ยากที่สุดอย่างบิ๊กแบงการกำเนิดจักรวาลครั้งแรกที่มันเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อมูลจากด้านคลื่นแสงของเราเองเนี่ยมันยังไปได้ไม่ลึกพอแต่ถ้าไปคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ลึกไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อบิ๊กแบงเกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้วนะครับฉะนั้นมุมมองของวิทยาศาสตร์ในเชิงของฟิสิกส์ดาราศาสตร์หรือแม้แต่ทั่วๆไปเองเนี่ยถือว่าเป็นความน่าตื่นเต้นมากคือมันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองเราโดยสิ้นเชิงครับ
อืม อ๋อเออซึ่งก็เกิดจากการที่เราเจอไอ้คลื่นความโน้มถ่วงนี้ใช่ไหมฮะ
เกิดจากการที่เราสามารถตรวจวัดได้เป็นรูปธรรมสักทีว่ามันมีอยู่จริงครับ
อืม
อืมอืมอืมไอ้หลุมดำของอาจารย์เนี่ยคืออะไรนะอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่าหลุมดำ
ครับเราเคยดูหนังวิทยาศาสตร์กันมาเยอะอาจจะเคยได้ยินเรื่องแบล็คโฮลหรือหลุมดำนะครับปีที่แล้วก็มีเรื่องอินเตอร์สเตลลาที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากของหลุมดำในเรื่องซึ่งหลุมดำเนี่ยจริงๆก็คือการที่ดาวเคราะห์มันมีการยุบมันเหมือนตายครับแล้วมันยุบตัวเองพอยุบตัวเองลงไปเนี่ยมวลมันจะเป็นมหาศาลแต่ทั้งที่ตัวมันเองก็ใหญ่มากแต่มันโดนยุบลงมานะครับฉะนั้นในหนังที่เราคุ้นเคยกันคือทุกอย่างที่อยู่รอบหลุมดำจะถูกดูดเข้าไปหาตัวมันจนกระทั่งมันเหมือนกับเป็นสีดำเพราะว่าแสงก็ไม่มีแต่ว่านั่นก็เป็นแค่เป็นนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเราก็พยายามจะหาทางอธิบายว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าการอธิบายได้อย่างหนึ่งคือการพิสูจน์ด้วยกันว่ามันถ้ามันเกิดการปะทะกันที่ว่าแล้วมันส่งคลื่นมาได้เนี่ยแล้วเราตรวจจับได้มันก็จะเป็นการยืนยันว่าหลุมดำมีอยู่
อืม
อ๋อ
จริง แต่ที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้คือว่าการตรวจจับมันยากมากเพราะว่า คลื่นที่มาเนี่ยถึงบอกเป็นคลื่นจากพลังงานมหาศาลก็ตามแต่ว่าขนาดมันเล็กมากเขาบอกว่ามันเล็กที่ 0.00001 เมตรเท่านั้นคือระดับ 10 กำลังลบ 15หรือว่าเล็กกว่าโปรตอนของอนุภาคอีก
อืมอืม อืม อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลยแต่ว่าเจ้าเครื่องที่ว่าที่ไลโก้ที่ว่าก็ทำสำเร็จนะฮะนั่นเลยเป็นความตื่นน่าตื่นเต้นตรงนี้
อืมอ๋อหลุมดำนี่ก็คือดาวเคราะห์ที่ตายแล้วเหมือนโลกเนี่ยใช่ไหมฮะดาวเคราะห์เหมือนโลก
อืม
เป็นดาวฤกษ์ครับดาวฤกษ์ครับเหมือนดวงอาทิตย์
ดาวฤกษ์
อืม
ครับเหมือนดวงอาทิตย์
ดาวฤกษ์ที่เคยมีแสงด้วยตัวเองแต่มันไม่มีแสง
ใช่ครับแล้วมันตายแล้วมันยุบตัวเองมันเป็นมวลขนาดเล็กมากแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ด้วยครับ
อ๋อ แล้วมันก็ลอยไปลอยมาแล้วมันมาชนกันเหรอฮะ
ใช่ครับมันมีการชนกันเกิดขึ้นที่ห่างไกลกันมากซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับเพียงแต่ว่าเราได้ในเชิงทฤษฎีมาโดยตลอดอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราตรวจจับในเชิงของรูปธรรมได้ด้วยครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
อ๋อ อ๋อเอาละ
ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่ว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นจริงในวงการวิทยาศาสตร์
ใช่ เข้าใจยาก
เข้าใจสำหรับคนที่สนใจอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ผมฟังจากน้ำเสียงอาจารย์อาจารย์ก็ตื่นเต้นแหละ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
โอ้
ทั้งที่คำว่าไอ้แรงโน้มถ่วงเนี่ยเราได้ยินกันมานานแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเราก็รู้มาอยู่แล้วว่ามันมีแรงโน้มถ่วงแต่วันนี้เราเจอในรายละเอียดของมันมากขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับคือมันจะกลับไปการยืนยันว่าอวกาศเป็นหน้าตาเหมือนอย่างที่ไอน์สไตน์เคยเสนอไว้อย่างผมเกริ่นไปแล้วว่าไม่ใช่แค่เป็นที่ว่างๆลอยอยู่แต่เป็นของที่สามารถจะเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่ยุบตัวเองได้ดึงดูดระหว่างกันได้การกระทะกันของหลุมดำสามารถทำให้เกิดการกระเพื่อมของอวกาศได้และการกระเพื่อมของอวกาศนั้นสามารถส่งมาเรื่อยๆจนถึงเราได้ซึ่งอยู่ในรูปของคลื่นที่ว่าครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
จากที่เราเคยเชื่อว่าอวกาศเนี่ยมันเคว้งคว้างลอยไปลอยมาใช่ไหมฮะมันก็มีคลื่น
ครับครับผม
เหมือนอย่างที่ในโลกมนุษย์มีคลื่นเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก่อนที่จะตรวจเจอเนี่ยก่อนที่เครื่องไลโก้จะตรวจเจอเนี่ยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยเราหมู่มวลนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอาจารย์เจษฎาเนี่ยก็เชื่ออยู่แล้วว่าใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็คือเป็นที่ยอมรับแต่ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์เองเนี่ยทุกทฤษฎีเนี่ยเราหวังว่าจะเห็นการทดลองเพื่อพิสูจน์อย่างเช่นเมื่อก่อนเราพูดถึงความเร็วแสงทฤษฎีว่าอย่างนี้แล้วมันต้องหาวิธีพิสูจน์ว่าความเร็วแสงมีจริงไหมแล้วเร็วเท่าไหร่เนี่ยกว่าเขาจะทดสอบได้ก็ตั้งนานฉะนั้นหลายๆทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยมันโดนพิสูจน์มาทีละเรื่องทีละเรื่องไปเรื่อยๆแล้วซึ่งทุกครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่อง น่าตื่นเต้นมากว่าพิสูจน์สำเร็จได้แต่ว่าเหลือไอ้อันเนี้ยอันสุดท้ายที่มันเหมือนกับอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าแม้แต่ไอน์สไตน์เองก็บอกว่าสงสัยจะพิสูจน์ไม่ได้แต่เขา
อืม
ในชาตินี้
ก็ทำได้จริง
อืม
ครับผมครับผม
เอ่อ เอ๊ะอาจารย์แล้วไอ้คลื่นโน้มถ่วงเนี่ยนะฮะมันจะมีผลอะไรต่อโลกเราไหมฮะ
ครับ ไม่มีเลยครับคือจริงๆแล้วมันเบาเบามากคือใน
ไม่มีนะ
การแถลงข่าวเมื่อคืนเขาก็มีการให้ดูแอนิเมชันว่า
ครับ
ถ้าเกิดมันมีเข้ามาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาก็บอกในรายการเลยว่าอย่าไปตกใจนะเนี่ยมันเป็นภาพกราฟิกให้ดูเฉยๆว่าเหมือนกับโลกบิดไปบิดมาแต่ความจริงมันเหมือนกันต่างไปแค่นิดเดียวแต่ไอ้ความต่างแค่นิดเดียวในนาทีอย่างที่ว่าเนี่ยครับเจ้าเครื่องของเราเนี่ยมันสามารถวัดได้เท่านั้นเองครับ
เออ
มันไม่มีผลอย่างรูปธรรมทางอากาศหรือว่าทาง ความร้อนความเย็นอะไรอุณหภูมิไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีผลใช่ไหมต่อโลก
ครับคลื่นที่เคลื่อนเข้ามาหาเราเนี่ยไม่มีผลต่อโลกเลยแต่ว่าทฤษฎีที่เมื่อรับการพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยมันจะเอาไปใช้ในมุมมองในอนาคตต่อไปมันทำให้เราเริ่มเชื่อมั่นมากขึ้นกับทฤษฎีที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งที่มีมวลมากๆเวลาจะช้าลง อันนี้เป็นเรื่องที่ฟังดูแปลกคือปกติเราจะคุ้นเคยว่าเวลาก็ต้องเดินตรงที่ไปเรื่อยๆติ๊กตอกติ๊กตอกไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
แต่โดยทฤษฎีของไอน์สไตน์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคลื่อนที่เข้าหามวลที่มีขนาดมากเช่นอย่างหลุมดำเป็นต้นเนี่ย
ครับ
เวลาจะเดินช้าลงที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอวกาศมันบิดเบี้ยวได้แล้วก็การปรากฏการณ์ของการที่มีคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เรายืนยันว่าทฤษฎีนั้นถูกต้อง
อ๋อ
อ๋อ
นั้นต่อไปถ้าเกิด ในช่วงมันสามารถเดินทางเป็นอวกาศได้จริงๆเนี่ยแล้วเราเข้าใกล้ดาวที่มีขนาดใหญ่หรือว่าหลุมดำเนี่ยชีวิตเราจะช้าลงด้วยนี่มันก็เป็นการเติมเต็มในเชิงเหมือนกับหนังวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่ฮะมันก็เป็นเรื่องของอย่างที่อาจารย์บอกคือ space and time แล้วก็คือการหมุนรอบตัวเองการโคจรอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนกับถูกหน่วงนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ Space and Time ครับ ครับครับ
เราอาจจะยังไม่รู้สึกแต่มันมีผล
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ โหลึกล้ำมาเอาแล้วครับพอเห็นภาพนะฮะขอบคุณอาจารย์
ครับ